วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยต่างคนต่างอยู่ นะครับ FC ใคร FC มันใครชอบแบบไหนก็ว่าไปอย่างผมเนี่ยผมชอบพรรคส้ม ผมชอบธนาธรผมชอบพิธาอย่างเงี้ย นะครับผมก็เชียร์พรรคส้ม นะ ถามว่าผมเกลียดคุณทักษิณไหมไม่เกลียดอุ๊งอิ๊งเกลียดไหมไม่เกลียดแต่ผมไม่เลือกหรอก ผมเลือกพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไปไง ถ้าผมจะวิจารณ์คุณทักษิณวิจารณ์คุณอุ๊งอิ๊งผมต้องวิจารณ์ตามข้อเท็จจริงเช่น โฆษณาหาเสียงไว้ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้เป็นไง ข้าวของแพง ค้าขายลำบากคนตกงานยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับอะไรที่โม้ยังทำไม่ได้อันเนี้ยผมก็มีหน้าที่เป็นไงเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนโดยเฉพาะคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยว่า คนยากคนจนที่เลือกพรรคเพื่อไทยไปบอกว่า เราจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ทุกวันนี้เราไม่มีศักดิ์ศรีเลย คนที่อยู่ดีกินดีก็คือท่านนายกครับ มีเงินเท่าไหร่ 13,000 ล้านคุณพ่อท่านมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเราต้องวิพากษ์วิจารณ์ตามตรงไปตรงมานะครับและใครเชียร์รัฐบาลก็เชียร์ไป นะครับคุณแขกเอ่ยใครแต่ใครเชียร์รัฐบาลผมก็ไม่เคยไปยุ่งกับเขานะคือต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ แต่มีคนบางคนในโซเชียลเนี่ย นะบางคนไม่ชอบผมก็มานั่งด่าผมก็ไม่รู้จะด่าไปเพื่ออะไร นะจะบังคับให้ผมไปเห็นด้วยกับคุณอัจฉริยะบ้างอะไรบ้างคดีแตงโมเนี่ยต่างคนต่างมีความคิดเห็น แม้กระทั่งการนำเสนอข่าวของพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย การนำเสนอข่าวพี่น้องสื่อมวลชนในคดีแตงโมอย่างเงี้ย ใครเห็นด้วยคุณอัจฉริยะก็ว่ากันไปผมไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของผมไม่ใช่ว่าโอ๊ยทนายเดชาไม่เห็นด้วยคุณอัจฉริยะ แสดงว่าเป็นโจร ไปเข้าข้างผู้ต้องหาจำเลยบ้างอะไรบ้างเลอะเทอะ ผมได้ทำงานตามคำสั่งของคุณแม่ซึ่งเป็นลูกความ คุณแม่เขาสั่งอะไรก็ทำตามนั้น นะแค่นั้นเองคุณแม่ไม่ได้สั่งให้ผมเนี่ยพี่เดไปร่วมกับคุณอัจฉริยะนะครับแล้วทำการรื้อฟื้นคดีเขาไม่ได้สั่ง นะถ้าเขาไม่ได้สั่งแล้วผมไปทำอะไรเกินหน้าที่ไปเผือกไปเขาก็ปลดออกจากเป็นทนาย เข้าใจนะเป็นทนายเนี่ยก็คือมีหน้าที่รับจ้างว่าความลูกความเขาจะไปทางซ้ายก็ไปขวาก็ไปแค่นั้นหน้าที่เรามีแค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้น ใครชอบคุณอัจฉริยะเห็นด้วยกับเขาก็ว่าไปแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมานั่งด่าทออะไรผมไม่ชอบผมก็ไปไงเลื่อนผ่าน นะครับแค่นั้นเองเข้าใจนะครับมันคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีจริงนะเราบอกเราเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนต้องการความยุติธรรม นะครับเราไม่เห็นด้วยกับใครเราไม่ต้องไปด่าเขา ต่างคนต่างอยู่ต่างอะไรต่างๆเนี่ยอัจฉริยะไม่จะทำอะไรผมก็บอกว่าทำไปเถอะ แต่ความเห็นของผมก็คือไม่มีหลักฐานใหม่และอัจฉริยะก็ยอมรับแล้วไม่มีหลักฐานใหม่ DSI ก็ไม่รับหรอกคดีนะ มันไม่มีหลักฐานใหม่และประเด็นที่สองคดีอยู่ในอำนาจศาลรับไปก็เดี๋ยวจะโดนละเมิดอำนาจศาลมันจบแล้ว มันจบแล้วครับนายจบแล้วอัจฉริยะถามอัจฉริยะมันจบแล้วไม่มีหรอกจะไปดำเนินคดีตำรวจอะไรนะครับ ฟังอัจฉริยะแถลงข่าวดีๆดิ นะครับฟังคุณอัจฉริยะแถลงข่าวดีๆเขาแถลงข่าวชัดเจนอยู่แล้วเขาไม่มีพยานหลักฐานที่จะชี้ชัดว่าตำรวจคนไหนทำผิด เขาไม่ได้มากล่าวหาตำรวจเขาไม่ได้ไปกล่าวโทษตำรวจเพราะเขาไม่มีหลักฐานที่จะไปเล่นงานตำรวจมันจบแล้วเพียงแต่เขาต้องไปยื่นเรื่อง นะครับตรวจสอบการทำงานตำรวจโดยมีความเข้าใจว่ามีการช่วยเหลือผู้ต้องหาคนบนเรือเป็นความเข้าใจของเขา นะครับและเอกสารที่เขายื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยคุณไปดูเด็กข้างในนะไม่มีอะไรเลยเชื่อผมสินะผมรู้จักอัจฉริยะมานานไม่มีหรอกเพราะว่าถ้าคุณไปกล่าวหาตำรวจเขาก็ดำเนินคดีคุณเพิ่มอีก นะครับมันไม่มีมันจบแล้ว ผมแหละมีแหล่งข่าว ทางลับจากDSIก็มีแหล่งข่าวทางลับจากตำรวจแหล่งข่าวจากอัยการยังไม่มีจบแล้วครับ นะครับไม่มีอะไรครับ นะเชื่อพี่เดตรงไปตรงมา ได้คุยกับแหล่งข่าวแล้วมันจบแล้ว นะครับเรียบร้อยครับอัจฉริยะก็รอถูกตำรวจดำเนินคดีแค่นั้นน่ะแล้วก็ไปศาลไปสู้คดีถ้าชนะก็หลุดมาแพ้ก็ติดคุกกันน่ะ นะครับความจริงมันอยู่ในศาลไอ้ในโซเชียลนี่เป็นเรื่องโกหก วันๆนี่มีแต่ข่าวปลอม นะบางคนก็มีข่าวบอกบิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นผบ.ตร.แล้วครับอะไรต่างๆเลอะเทอะเขายังไม่ได้บิ๊กโจ๊กยังไม่ได้กลับเลยบอกบิ๊กโจ๊กกลับมาแล้ว นะครับนะบอกอะไรต่ออะไรข่าวปลอมเยอะ ทางโซเชียลอย่าไปฟังมีแต่เรื่องโกหก เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับถ้าติดตามข่าวสารก็ติดตามข่าวจากสำนักข่าวใหญ่ๆสำนักข่าวเล็กๆสร้างเรื่องสร้างราวก็อย่าไปสนใจ นะถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับคดีความก็ต้องฟังจากตำรวจฟังจากอัยการ เราจะสังเกตไหมคดีแตงโม นะครับทำไมตำรวจอัยการเงียบ เพราะเขาไม่ให้ราคาพวกลื้อคดี ขนาดอัจฉริยะเนี่ย นะเอาเอกสารไปยื่นอัยการสูงสุดเขายังไม่ส่งคนมารับเลยปกติเขาจะส่งคนมารับอ่ะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ราคาหรือเปล่าอัจฉริยะรู้ตัวดีว่าเขาไม่ได้ให้ราคาหรือเปล่า นะเขาไม่ให้ราคาไม่มีใครสนใจไม่มีใครไปแก้ฟ้องให้อัจฉริยะหรอก นะครับเพราะอัจฉริยะไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีเพราะนั้นคดีแตงโมเนี่ยไม่มีแล้วมันจบแล้วลิเกเลิกแล้วครับ นะเก็บฉากเก็บกองเรียบร้อยบ้านใครบ้านมันเดี๋ยวหาเรื่องดราม่าต่อ นะครับเพราะสังคมไทยมันจะมีแต่ข่าวดราม่าเงี้ยแบงค์เลสเตอร์อย่างเงี้ย นะหมาหายน้องกล้วยอย่างเงี้ยนะเนี่ยคนไทยชอบผัวเมียตีกัน นะ อะไรแม่ผัวลูกสะใภ้ ออกรายการดังเห็นไหมโอ้ตีกันไปแม่ผัวลูกสะใภ้ตีกันไปตีกันมาเปิดคลิป ถามว่าเราติดตามข่าวพวกนี้เราได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ หวย30 ล้านได้ประโยชน์ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูญท่านทราบไหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดเงินไปกี่ล้านครับ นะครับนะคดีอะไรลุงพลป้าแตน นะลุงพลเป็นผู้ต้องหาสุดท้ายศาลจำคุกไป20 ปี นะครับแต่ที่ผ่านมาทำให้ลุงพลดังจนร่ำรวย FC เยอะแยะมากมายทำไปทำมาก็ เรื่องราวในโซเชียลเป็นเรื่องที่ไม่จริงปั้นแต่งสร้างเรื่องขึ้นมาโดยสำนักข่าวบางสำนัก ที่ต้องการเรตติ้ง ส่วนจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือไม่ก็อีกเรื่องอันนี้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นข่าวพวกนี้สังคมไม่ได้ประโยชน์เลยคดีลุงพลป้าแตนเป็นไงได้ประโยชน์ไม่ได้คดีหวย30 ล้าน นะครับเรื่องครูปรีชากับหมวดจรูญสุดท้ายไม่มีอะไรเลยสองคนแย่งหวยกัน นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเสียเงินเสียทองมากมายในการสืบสวนครับคดีลุงพลป้าแตนก็เหมือนกันคดีหวย30 ล้านใช้เงินเยอะคดีทนายตั้ม เศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อพี่อ้อยกล่าวหาทนายตั้ม นะฟังนักข่าวบางคนพูดต้องใช้พนักงานสอบสวนเป็นร้อยคน เพื่อดูแลคดีเศรษฐีหรือเปล่านะครับนะและคดีพี่น้องประชาชนไปแจ้งความมีการจับได้ ดำเนินคดีอะไรได้ไหมหรือว่าดำเนินคดีเฉพาะดังๆผู้เสียหายเป็นคนรวยหรือเปล่า จำเลยชื่อผู้ต้องหาชื่อตั้มหรือเปล่า นี่ผมเล่าให้ฟังผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้มองภาพรวมๆนะมองกระบวนการยุติธรรมตำรวจต้องควรจะทำคดีทุกคดีอย่างล่าสุดผู้บัญชาการไซเบอร์บอกว่าจับคนที่ตัดต่อภาพทักษิณ ผู้บัญชาการไซเบอร์บอกว่าทุกคดีที่มีการตัดต่อภาพไปร้องเรียนได้ที่ไซเบอร์ไซเบอร์จะตามหาให้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอบตอบตจะจับให้เลยผู้บัญชาการไซเบอร์บอกไม่จำเป็นต้องเป็นคดีของคุณทักษิณ นะครับผมอยากให้ตำรวจทำงานในลักษณะมาตรฐานเดียวกัน ชาวบ้านก็จับได้ครับ จับให้ได้ครับ นะหลายโรงพักนะครับหมายจับเต็มไปหมดฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลหมายจับและเอาคดีเล็กๆน้อยๆมาแถลงข่าวผมจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ นะครับไม่ใช่แถลงข่าวเฉพาะคดีดังๆนะเอาคดีเล็กคดีน้อยมาแถลงข่าวจะได้เห็นว่าตำรวจให้ความสำคัญกับทุกคนเท่าเทียมกัน นะครับและผมเชื่อว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเนี่ยแกมีมาตรฐานเดียวมีความเชื่อ นะ แล้วอยากจะเตือนภัยนะครับอยากจะฝากไปยังรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และกระทรวงดีทุกวันนี้ครับเว็บพนันออนไลน์เต็มไปหมด นะครับนะก็ฝากให้ทั้งกระทรวงดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยปราบเว็บพนันออนไลน์เต็มไปหมดครับลูกหลานเราติดการพนัน พอติดการพนันก็ไม่เรียนหนังสือจริงไหมครับพี่น้องครับติดการพนันเสร็จก็ไม่เรียนหนังสือแล้วก็ไปลักทรัพย์ติดยาเสพติดนะ แล้วหลังจากนั้นก็ก่ออาชญากรรม นะครับเพราะนั้นก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากรัฐบาลแพทองธารชินวัตรไปดูนะครับ พนันออนไลน์นี่เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มไปหมดครับเต็มไปเปิดเป็นไงก็เจอพนันออนไลน์ฝากกระทรวงดียื่นคำร้องต่อศาลปิดเพจพวกนี้หมด กล้าหรือไม่ กล้าปิดไหมก็ล่ะนะครับเพราะอะไรผลประโยชน์มันเยอะหรือไม่อย่างไร นะครับนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะแต่นะครับเรื่องการพนันและต่อไปนะครับ เรื่องการว่างงานทุกวันนี้เยอะนะครับคนไม่มีงานทำเยอะฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานดูแลนะครับฝากสื่อมวลชนนำเสนอข่าวเรื่องคนตกงานเยอะไม่มีงานทำต้องไปปล้นเซเว่นปล้นร้านทองอะไรเต็มไปหมดนะครับคนว่างงานเยอะ นะครับ นะลำบาก ข้าวของแพงกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรี นะศีรษะล้านๆหน่อยชื่ออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยลูกน้องคนสนิทคุณทักษิณเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เงียบหายไปเลยเนี่ย นะประกาศคนหายรัฐมนตรีพาณิชย์ข้าวของแพงครับไปดูแลหน่อยข้าวของแพงมากครับ ไปดูแลหน่อยนะครับทุกวันนี้ข้าวของแพงครับ นะครับ ไปดูแลนะครับของแพงมากพี่น้องครับ นะข้าวของแพงเข้าใจนะ พี่น้องว่าแพงไหมของน่ะ แพงไปหมดอ่ะ เงินมันด้อยค่าไม่มีราคาเลยมันของแพงแพงไหมครับ เนี่ยไปดูแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยสำนักข่าวต่างๆเนี่ยช่องดังๆทั้งหลายเนี่ยเลิกนำเสนออะไรคดีแตงโมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์หรอก นะครับไม่ได้ประโยชน์ไม่มีหลักฐานใหม่แล้วครับมีแต่สร้างขึ้นมาใหม่จำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับไม่ได้เรื่อง นะไอคนที่จัดมาก็ได้ประโยชน์หมดนะนางงามก็ดังอัจฉริยะก็ดังไอช่องข่าวอะไรก็ดังกันหมดนะเรตติ้งดีโฆษณาเข้ากันหมด นะแต่สังคมได้ประโยชน์แล้วไม่มีนะครับนำเสนอเรื่องข้าวของแพงผักก็แพงไก่หมูแพงหมดไก่หมูก็เป็นของเจ้าสัว ผูกขาดกันหมดแล้ว